คุณผู้ชมวันหยุดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พามาม่วนจอยในงานแฟนมีตติ้งพระนางวิกหมอชิต
ค่ะ
สวยหล่อมากันเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ภัทรเดชทิสาน้องสกายมาเรียอู้ขาวสว่างมาเลยเขาม่วนจอยกันมากนะคะ
สวยมาก
ครั้งนี้นะคะ ผู้จัดละครพี่กีต้าร์มาด้วยค่ะ แต่มันมีข่าวข่าวหนึ่งตกใจเหมือนกันนะคะ
ทำไมแม่
กีต้าร์มีข่าวบอกว่าทะเลาะกับพี่วีรภาพเขาเป็นผู้จัดด้วยกัน
ว้าย
คือ
เออ
งานนี้ก็ไม่มานะคะ สรุปเลยก็คือว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้หนุ่มวีเขาแบบไปเป็นผู้กำกับละครอีกเรื่องนึงก็คือไม่ว่างมางานนี้นะคะ แต่ว่าข่าวลือที่บอกว่าแบบวีมีลูกเนี่ยก็ไม่จริงด้วยนะพี่กีต้าร์บอกว่าขอให้มันมีแฟนก่อนเถอะอันนี้เขาแซวกันนะคะ ทางด้านหนุ่มออบนี่ก็เป็นคนสนิทพี่กีต้าร์เหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับล่าสุดเพิ่งไปเที่ยวเชียงใหม่มา แล้วก็ล่าของล่าสุดอัปเดตแล้วนะ
ค่ะ
ปลายปีนี้จะมีผลงานละครโอ้
โอ้ยดีใจ
ฟังข่าวดีนี้หน่อยค่ะ ไม่มีลูกนะคะ
ไม่มีก็อยากให้นางมีลูกเหมือนกันเอามีแฟนให้ได้ก่อนไหม
ลุ้นกันเหลือเกิน
ลุ้น
น้องอ๋อมหลังจากวันที่วันบวงสรวงว่าจะแบบกลับมาเล่นละครใจอ่อนหรือยังคะปีนี้
ก็เดี๋ยวต้องดูเขาเรียกว่าน่าจะเร็วๆนี้คิดว่าแล้วก็เพิ่งไปเที่ยวมาด้วยไปเที่ยวกลับมานะคะไปเที่ยวเชียงใหม่มาก็เที่ยวเร็วๆนี้ประมาณแบบปีนี้ปีหน้าอาจจะบอกว่าเรื่องแรกก็ต้องเล่นกับฉันเนี่ยแหละมันจะไปไหนไม่ได้เพราะดูแลกันมาขนาดนี้ดูแลกันมาขนาดนี้
นะคะก็รอติดตามผลงานคุณอ๋อมนะคะจริงๆพี่กีต้าร์ก็ให้ดู
อืม ใช่
ค่ะ
ภาพแหละแต่ว่าไม่ได้แบบนำเสนอกับสื่อเนาะ
อา อา
คือสีหน้าสีตาของอ๋อมตอนนี้คือดีขึ้นแล้วแบบ
เป็นยังไงบ้างแม่ คือพี่แจ็คเห็นเองกับตาเลย
สดใสเลยโอ้ผมสั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบหล่อเหมือนเดิม
ค่ะ
อา
ใช่
นะคะ
รอติดตามนะคะ
รอติดตามผลงาน